มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จังหวัดนี้มาบ่อยมาก สาวถูกรางวัลที่หนึ่งเฮลั่น เรียกฉันว่าเจ๊ได้เลย ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการออกรางวัลผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาทค่ะ เลขที่ออกก็คือ สี่ สาม สี่ ห้า ศูนย์ สาม เลขหน้าสามตัวสองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ แปด สาม เก้า และ เก้า เจ็ด ห้า ค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวมีสองรางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ เจ็ด เจ็ด แปด และ หก สี่ เจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัวมีหนึ่งรางวัล รางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออกก็คือ แปด เก้า ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนนะคะ โดยเพจที่ใช้ชื่อว่าข่าวอุดร ข่าวโฮมเคเบิล รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ไชยวาน ขอแสดงความยินดีรางวัลที่หนึ่ง ชาวตำบลหนองหลัก อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่า หก ล้านบาท ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ